พี่บัสครับสอบกพรอบ e-exam หรือว่า paper อันไหนดีกว่ากันครับโอ้โหพี่บัสบอกเลยว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นปัญหาโลกแตกแต่พี่บัสเคยสรุปให้ง่ายๆ ถ้าเป็นพี่บัสเลือกนะพี่บัสเลือก e-exam ครับอยากรู้ไหมว่าทำไมพี่บัสเลือก e-exam พี่บัสให้เหตุผลหลักๆ 3 ข้อดังต่อไปนี้ครับน้อง เริ่มจากเหตุผลข้อที่ 1 ก่อนเลยคือ e-exam เนี่ยมันเห็นเวลาตลอดน้องรู้ไหมว่าถ้าเผื่อเราเลือกรอบ paper เนอะเอาจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องไปเสี่ยงดวงด้วยบางสนามบางห้องเนอะไม่มีนาฬิกานะครับแต่ในทางกลับกัน e-exam เนี่ยมันเห็นเวลาตลอด ดังนั้นเนี่ยคนที่เขาสอบผ่านกพจริงๆ คือเขา control เวลาได้ ซึ่งอันนี้เป็นหัวใจสำคัญมากๆ ดังนั้นอันแรกใครที่ชอบควบคุมเวลาคำนวณเวลากลยุทธ์ชั่วโมงแรกทำอะไรชั่วโมงที่ 2ทำอะไรพี่บัสบอกเลยว่า e-exam เนี่ยตอบโจทย์มากที่สุด อันนี้คือข้อแรก ถัดมาข้อที่ 2ครับน้อง e-exam ไม่ต้องฝนครับ <laughs> น้องรู้ไหมว่า e-exam เนี่ยเขาใช้ติ๊กและตอบเอา แต่ในทางกลับกัน paper ครับน้องเขาใช้เวลาในการฝน คราวนี้การสอบทั้ง 2 รอบเนี่ยใช้ระยะเวลาเท่ากัน พูดง่ายๆคือถ้าใครสอบรอบ paper เนี่ยน้องต้องเผื่อเวลาในการฝนด้วยดังนั้น